สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี่เราจะมา reaction ผู้กล้าโล่ผงาดนะครับผมในซีซั่นที่2 EP ที่12หรือตอนที่12นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็จะเป็นการที่พวกนาโอฟูมินั้นแบบเขาเรียกว่าไง อยู่ๆก็แบบคลื่นก็มากระทันหันนะเพราะว่าเหมือนเป็น เพราะว่าไอ้เคียวเนาะมันจะ เขาเรียกไงมันทำการทดลองสำเร็จแล้วในการที่จะเรียกคลื่นมาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะ เลยทำให้คลื่นนั้นแบบมาบุกเลยอย่างเงี้ย ผมแม่งก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะตอนนี้ โอเคแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคิซุนะไอ้พวกปาร์ตี้ของคิซุนะเขาแบบจะถูก warp ไปที่ฐานของเคียวเนาะแต่นาโอฟุมิยังอยู่ที่เมืองปะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ โอเคตอนนี้เป็นไงก็ติดตามรับชมกันเนาะโอเคครับผมจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
異世界に召喚される前、俺は日本で広く浅く
อ่ะฮะ
オタクライフを満喫していた。
อ๋อนาโอฟุมิเหรอ
居場所のない世界で
อืม
ゲームだけがそれを忘れさせてくれ。
อ่าฮะเดี๋ยว
のんびりアイテム売りに励んだが、たまに攻略組のクランを率いたりもした。
อ่ะฮะ
俺は天才だった。
เดี๋ยว
何でもできた。
เดี๋ยว
実験開発で国中でもてはやされた。
อุ้ยเป็นหนึ่งขอ stop ก่อนนะเฮ้ย เฮ้ยคือเมื่อกี้เสียงไอ้เคียวป่ะ มันที่แบบเหมือนผู้ชายตัวใหญ่หน่อยป่ะแล้วแบบเหมือนจะเล่นเกมแล้วว่าฉันเป็นอัจฉริยะ ทำให้ประเทศนี้รุ่งเรืองอะไรก็แล้วแต่เมื่อกี้พูดอ่ะ คือเสียงของไอ้เคียวอย่าบอกนะว่าไอ้เคียวคือผู้ ถูก อัญเชิญไปอย่างนี้เหรอ มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมวะ ไม่รู้จะเป็น reincarnation วะไอ้เฮ้ย reincarnation แปลว่าอะไรวะเกิดใหม่ผู้ที่เกิดมาใหม่อ่ะ เออมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคล้ายๆแบบเหมือนเรียกมันรู้เงี้ยไปเกิดในอย่างเงี้ย เฮ้ยมีสิทธิ์เป็นไปได้เปล่าวะ โอเคน่าสนใจว่ะเดี๋ยวฟังต่อเนาะ
ネットゲームはそんなオタクライフの楽しみの一つだ。
อ่ะฮะ
ゲームの中こそが現実なんだ。
<laughs>
そんな何の変哲もない毎日が。
俺は目覚めたかったんだ。
โอ้โห อย่าบอกนะไอ้เขียวฆ่าตัวตายแล้วแบบมันมาเกิดใหม่ให้โลกเนี้ย
された異世界に来てまで、ただ単に与えられた役目をこなしてるだけじゃないか。
โอ้
バカバカしいことしてたまるか。
โห
俺の望んだ二度目の人生。
ชีวิตที่สองเกิดใหม่จริงด้วยเนี่ย โอ้โหน่าสนใจจริงว่ะตอนนี้
異なる世界、最悪の波、ディメンションウェーブ。
โอเค โอ้โหไม่มี intro และ outro แล้วนะตอนนี้ผมว่านะ โอเคขอพูดแป๊บนึงคือไอเคียวคือคนที่เกิดมาใหม่จริงๆด้วยที่มันบอกเมื่อกี้ ว่ามันแบบ ไหนๆจะก็ ใช้ได้ชีวิตที่สองมาแล้วก็อยากจะใช้มันคุ้มค่าไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วประกอบกับเพื่อนสมัยเด็กของมันที่มันเคยเล่าว่าเคียวเป็นคนที่แบบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กใช่ไหม โอ้ มันโอเคเข้าใจแล้วคือแบบไอ้เคียวมันคือแบบอารมณ์เหมือนพระเอกต่างโลกที่แบบว่าไปเกิดใหม่แล้วจะมีความทรงจำของโลกเดิมอะไรประมาณนี้ปะ แล้วก็ผมไม่เข้าใจผลว่าทำไมมันถึงสร้างไอ้ dimension ที่แบบทำให้ขึ้นมาตอนไหนก็ได้นี่นะ อันนี้ยังไม่เข้าใจหรือว่าเพราะว่ามันเบื่อไม่รู้จะทำอะไรเลยทำสิ่งนี้ขึ้นมาอันนี้ก็แล้วแต่มันเถอะ แต่ประวัติมันน่าสนใจจริงไว้นะเออโอเคโอเค
直文さん、これって。
ตอนที่12 เหตุผลในการต่อสู้
波が起こったんだ。
じゃあ絆さんたちは。
この世界の死生勇者とその従者として。
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจละ
なんで？
ご主人様、あそこ。
โอ้
乗ってください、皆さん。
โอเคขึ้นมารับเลยเหรอ
絆たちはどうした？かの地に残りました。
อ๋อ
あいつは奪った霊気の力を使って
อืม
波を発生させたんだ。
ยิ่งทำให้นาโอฟุมิหัวร้อนอีกผมว่าทีเนี้ย
全部知ってて奴に加担していたのか。
โอ้โห เฮ้ย นาโอฟุมิจะต่อยจริงแล้วเมื่อกี้
霊気の力もこの世界の波を止めるために使うものとばかり。
それでお前は何しにのこのこ戻ってきた。
อ่าฮะ
絆に言われたんだ。
โอเค
君と直文たちの力になってあげてと。
โอ้โห
彼女のためなら恥も外聞も捨てて盾の勇者を今日のもとへ案内する。
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าหล่อนรู้ที่อยู่ของไอ้เคียวเนาะ
必ず送り届けます。ああ、連れて行ってくれ。
疑似倍
โอ้โหช้าง
キ
โอเคเฮ้ยเหมือนช้างไทยเลยวะ ไม่ใช่ทางไทยแล้วเหมือนแบบทางอียิปต์มากกว่ามั้ง
やはり波を発生させた張本人の今日を叩かないといけないのかしら。
อืมเข้าใจเข้าใจ
今日の研究所だ。
โอเค
助かった、エスノバルト。ラルクたちはともかく、絆は初めての波だ。
อ่ะฮะ
お前がいれば心強いだろう。
อ๋อก็เข้าใจนะ
行くぞ。全部今日の実験材料ってわけか。
โอ้โห
ああ、そうだ。
ไอ้นี่ไม่งโคตรเถื่อนเลย
和樹様の敵。
ฮะ
この方たちは
人間と白虎の複製体を融合させたのか。
อะไรอ่ะ โอ้
今日
お前たちを倒す。倒せば和樹様が復活する。今日が約束してくれた。
อ่ะฮะ
そんなことをしても死者はよみがえらない。
ใช่มันแหกกฎเกินไปแล้ว
ここで時間を取られるわけにはいきません。
โอ้ ว้า ตายเลยเหรอ
テリスさんにいただいた
フィーロのハイクイックと同じような効果が出るのか。
โอ้ โคตรโหดเลย
ヒーローも早いもん。
อ่า
和樹様のために。
พักดีเกิน
まずい、エアストシールド、
โอเค
セカンドシールド、ドリットシールド、
โอ้ได้เติร์ดชิลอะไรเนี่ย
聖盾。
โอ้โหคอมโบโล่ว่ะ โอเคเพื่อที่จะกันแรงระเบิดนะเนาะ
みんな無事か。
ถ้าไม่มีนาโอมิแม่งตายกันหมดแล้วเลยผมว่านะ
どいつもこいつも子孫しやがって。ほんと使えねえ。
今日。
久しぶり、盾のクソ勇者。
だが会わなきゃ張り倒せないんでな。
โอ้โห
和樹様、和樹様。
มันชุบชีวิตได้จริงเหรอ
生き返らせてあげましたよ。
ไม่ดิมันไม่ได้ชุบชีวิตดิ มันน่าจะแบบเป็นภาชนะมากกว่าปะ
あれは今日の作ったホムンクルスだ。
ฮอร์โมนครุสที่เคียวสร้างฮอร์โมนครุสคืออะไรวะ
持っていた魂はすでにない。空っぽの状態。
ใช่ ใช่มัน
そこへ鏡の眷属機の所持者の魂を無理やり押し込んだ。
อารมณ์เหมือนสถิตร่างมากกว่า โอ้
鏡の眷属機って行方不明になってたって。
อ๋อ ขอ stop แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอะไรแป๊บหนึ่งคือ โอเคเข้าใจแล้ว เฮ้ยใครจำได้ไหมตอนที่แล้วตอนที่คิซุนะ พาไปทัวร์บ้านนะรู้สึกว่าจะเป็นรูปที่ คิซุนะถ่ายรูปใช่ไหมแล้วแบบ มันจะมี ลักมีกรัสมีเทียใช่ไหมแล้วก็ คิซุนะแล้วรู้สึกว่าจะมีอีกสองคนบอกจะไม่ผิดนะที่แบบว่าโดนเซ็นเซอร์หน้าไว้ที่แบบว่าไม่ให้ดูว่าเป็นใครอ่ะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นผู้กล้ากระจกคนนี้ก็ได้ป่ะที่แบบหายตัวไปอ่ะ โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นโคตรน่าสงสารเลยนะ เออ
あれは彼女たちの大切な仲間などではない。
ใช่
そんな。
死人と殺し合いバカども。
โอ้โห อุ้ย ยังไงก็มีพลังของผู้กล้าอยู่ดีเนาะ
鏡の眷属機の声が
โอ้
私を解放してと。
行ってくれ、盾の勇者。そして今日を止めてやってくれ。
行くぞリシア。
โอ้ โอ้ โอเค
前みたいに戦える。何あれ。
今日の片棒がせめてもの償いか。
โอเค
今解放しますからね。
ลาฟทาเลียแม่งตั้งแต่เป็นผู้กล้ารู้สึกว่าโหดขึ้นเยอะเลยเนาะ
やっとてめえらだけになったな。
สองคนนี้เป็นคนที่ ไอเคียวเก่งที่สุดแล้วด้วยเนี่ย
あの波、オスタの力を使ってお前が引き起こしたんだってな。
อ่า
そうだよ、これ全部あの亀のエネルギーだぜ。
โอ้ เต่าพลังโหดมากอะนะ
またお前らの世界で集めりゃいいだけの話だけどね。
อืม
次はなんだっけ、でっけえ鳥だ。
เฮ้ยเฮ้ย
黙れ。
อุ้ย โทฟุมิแม่งหัวร้อน
その舐めきった面を見るのも。
อุ้ยโลโทสะเลยเหรอ
何なんだお前は。俺たちの世界にズカズカ乗り込んできて。
ああ、今はお前らがこっちで好き勝手やってん。
เอาก็เพราะเองไงมันเลยถึงต้องมาอย่างนี้ไอ้เวนเอ้ย
ずっとてめえのその面が見たかったんだ。
ไอ้เคียวศพเองไม่สวยแน่นะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
された時の顔も最高だったな。
ไอ้นี่แม่งโรคจิตว่ะ
てめえが会う頃には焼き鳥になってるはずだったのによ。
โอ้โห
俺の計画に正義の味方ずらして首を突っ込んだ無
เคียวเคียว ศพไม่สวยจริงแน่
今どんな気持ち？怒ってる？ずっとムカついて俺を殺したってうずうずしてた。
เฮ้ยแม่งมันยั่วเก่งอย่างวะ
お前は俺の大事な仲間に手を出した。
โอ้โห
今すぐ殺してやるから黙ってろクソ野郎。
โอ้
ナオフミさん、ダメです。
神の生贄たる絶叫、
โอ้โห
我が血肉を糧に。
หุยจะเอาจะใช้ยังดิ โอ้ เรียบร้อยแล้วเหรอ หุยใจเย็นใจเย็น
どうしてだって切れすぎて自分の盾に飲み込まれてやんの。
ไอ้เคียวแผนนี้จะสูงไม่ได้วะ
大事な仲間だったら奴隷になんかしねえよ
มันมีเหตุผลไอ้เวนตะไล
な。と使えるだけそ。
ナオミさん、しっかり。
หุยหุย
ラフタリアもフィーロも最初は使えなかった。
โอ้โห
だが今は役に立つ。だからそばに置いている。忌々しい尻がる女が
โอ้โห
今日と同じくらいお前にも腹が立っていた。
โอ้โห อันนี้มันใจจริงหรือโลกมันสั่งให้ทำมันอะ
いたやつの面倒なんて見なきゃならないんだってな。まずはお前から殺してやれ。
โอ้โห หุยใจเย็นใจเย็น
やっと本音が聞けました。
โอ้โห
ずっと気になってたんです。私のことどう思ってるのかな。
<laughs> ได้ยินไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะเนี่ย
それでもいいんです。
อืม
でもラフタリアさんとフィーロちゃんは違うでしょう。ナオフミさんはラフタリアさん、フィーロちゃんを奴隷にしてでも乗り越えなければならないことがあったんです。
อ่า มันมีเหตุผลที่จริงนะตอนแรกๆอ่ะ
今はもう違うってわかるんです。私たちを大切な仲間だって心から思ってくれてる。
อ่า
どこの誰だか知りませんが、ナオフミさんから出て行って。
อุ้ยไล่มังกรเฉยเลย
楽しいショーが台無しじゃねえか。登録してる間にしんどき。
อ๋อ
もちろんてめえが先だボケ。
คนที่มันเกลียดอันดับหนึ่งอุ้ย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  อุ้ย
またかよ。
ฟันมันดิฟันมันไม่จะไปแค่เจาะเขา ต้องฟันมันแล้วไอเนี่ย
ここまでやられてまだ霊気の力に頼るんですか？あなたは弱虫です。しっかりしてください、ナオフミさん。
<laughs> อุ้ย อุ้ย แรงน้ำถ่วงแทบไม่มีผลกับเชียร์เลยอะผมว่านะ ถ้าได้เลเวลเดิมมานะ โอ้โห
違う、惑わしているのはお前だ。
เออยิ่งเองแหละตัวสับสนเลยไอ้บ้าเลย
波に対抗する、それが四聖勇者たるお前の役目だろう。
มันก็ใช่แหละนะ
手を燃やし尽くすこの力が。そうだ、それ
อ๋อ เฮ้ย โอ้
言ったでしょ。あなたにこの炎は必要ありません。
โหขนลุกว่ะ
あなたの役目はあなた自身が決めればいいんです。
อ๋อ
さあ、立ち上がって。みんなが待っていますよ。
ออสกับนาวไม่นะผมขนลุกได้3 รอบแล้วนะในซีซั่นนี้นะ
ラフタリア、フィーロ。
โอ้ ใช้โลเต่า โลเต่าก็แรงเพื่อน
あ、何？
禁断の書木中か。
เฮ้ยหนังสือวิวานเหรอ หู ดวลกันเหรอ
持久戦ならこっちが有利だぞ。
อันนี้พลังเต่านะเว้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้มันมี energy ด้วยเหรอวะ
ありがとう、ラフタリア、フィーロ、リーシアも。お前たちのおかげでラースシールドに
อ๋อ
悲しみも受け入れて前に進まなきゃいけない。波の金属機だと。
อ๋อ โอ้โอ้สายกระจกเหรอ
自分の役目は自分で決める。
โอเค
お前にもお前なりの正義があったんだろう。だから俺は俺自身のためにお前を倒す。
โอเค โอ้ยตัวเต่าประสานกับ อาวุธเชื้อสายกระจกว่ะ โอ้
てめえみたいなやつはな、
อ๋อ
どうせ最後は
หัวเนี่ยเป็นคำสาปแช่งเลยนะเนี่ย
思い知るだろうぜ。
เรียบร้อยเรียบร้อย
これは。
อุ้ย คุณออสโผล่มาให้เห็นอย่างนี้อีกแล้วเหรอนึกว่าเมื่อกี้แค่ความรู้สึกของนาฟูเมะอย่างเดียวนะ
ホストさん。
盾の勇者、そしてその従者たち。よくぞ今日を打ち倒してくれた。
เฮีย วิญญาณว่ะ
そっか、今日は死んだんだね。
行方不明だった鏡の眷属機も見つかったし、ひとまず戦争も回避できるな。
อืม
ナオフミ、これからどうするのです？
お前らみたいに波に乗って帰るしかないと思ってたが。
<laughs>
次の波まで1ヶ月ちょっとか。
หนึ่งเดือนเลยเหรอ
こっちでゆっくりしてけば。
โอเคก็ ชิวชิว
それじゃあ城に戻って祝勝会と行こうぜ。
釣りにも行こうよ。みんなとやりたかったんだ。
<laughs> ฮะ
ナオフミ？
どうやら俺たちの世界に帰れるみたいだ。
อ๋อ โอ้ภารกิจมันสำเร็จแล้วเนาะ
またお会いしましょう。じゃあね
โอ้ จะไปเข้าไปกระทันหันเลยเนาะ
祝勝会は？
無茶言うなよ、絆の嬢ちゃん。
อืม
ナオフミのバカ、まだちゃんとお礼も言えてないのに。
เออ
ありがとうナオフミ。俺、獅子勇者としてこっちで頑張るよ。
อ่า
ああ。
たまには遊びに行ってもいい？
<laughs>
ああ、
ได้บอกว่าวะ
殺しに来るんじゃなきゃ歓迎するよ。
そんなことするわけ。
<laughs>
またな、絆。
อืม
もう最後までナオフミは。
ฮะอ๋อนี่คือความรู้สึกของการ กลับเงี้ยเหรอ โอ้เอาว่ะ อ๋อ จบแล้วเหรอ โอเคนะ
元の異世界に帰った後、
อ่าฮะ
俺は霊気討伐の報奨として女王から勲章の授与と
อ๋อ
子爵の爵位を得た。
โหคุณนางแล้วอ่ะ
こちらでも波が発生していたらしい。
อ่าฮะ อ๋อมีขึ้นเกิดเหมือนกันเหรอ
俺たちが不在の間、元康、蓮、五木が
<laughs> เออนานนี่ทำตัวมีประโยชน์บ้าง
霊気討伐の間、何の役にも立たなかったおめえを返上したかっただけかもしれない。
<laughs> ตรงเกิน
別の異世界のこと、問題はどんどん増えていくばかりだ。
อ๋อ
霊気の次に目覚めるという法王、
นกฟินิกซ์เหรอ
途方もないものが立ちふさがっていて、絶望しそうになる。
เฮ้ยอะไรวะมีทาสคนใหม่ด้วยเมื่อกี้เนาะ
絶対にこの世界を守りきれる、
อ่า
そんな気もするんだ。なぜ。
俺は盾の勇者だから。
ว้าว โอเคครับตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะได้เห็น การต่อสู้ของนาโอฟุมิกับไอเคียวอะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ได้เห็น นาโอฟุมิที่แบบ น่าจะเป็นจิตใจแบบ เขาเรียกว่าก้นบึ้งของจิตใจของนาโอฟุมิที่แบบ ออกมานะเพราะว่าไอ ใช้โล่ลาสชิวเนาะ มันเป็นโล่แห่งโทสะใช่ป่ะ เขาเรียกว่าน่าจะดึงอารมณ์กดอะไรหลายอย่างออกมาแบบทั้งหมดเลยเงี้ย ด่าสารพัดเลยแต่ละคนก็โอ้โหโดนด่าหมดเลย มันก็ด่าไอ้เคียวเป็นห่าอะไรวะทำไมมึงต้องมาบุกบ้าน บุก โลกกูอยู่ๆมันก็มาอย่างเงี้ยมาแล้วก็วุ่นวายกันหมดใช่ไหม แล้วก็แบบ บ่นหมดเลยบ่นแบบ นะฮะยังไงเขาเรียกว่า รับทันแรกๆมาก็ไร้ประโยชน์แต่หลังๆมีประโยชน์เลยให้อยู่ข้างๆฟีโร่ก็ด้วยอะไรเงี้ยเนาะ แล้วไม่ด่าหนักสุดอะไม่ใช่ไอ้เคียวนะมันด่าหนักสุดคือเชียร์มันด่าสารพัดเลย มึงก็อีกคนหนึ่ง <laughs> เฮ้ยมึงก็อีกคนหนึ่งไอ้ผู้หญิงซ้ำซ้อนโอ้โหด่าสารพัดนะ พอแล้วไปด่าดีกว่าคือมันด่ายาวด้วยจำไม่ได้เลยว่าด่าอะไรบ้างอะ โอเคแล้วก็เหมือนจะ นาฟูมิจะเหมือนจะได้ยินเสียงแบบ ของออสนะที่แบบน่าจะเป็นเพราะว่า วิญญาณของออสน่าจะอยู่ในโลกของนาฟูมิแต่ผมว่านะเพราะว่าแบบ ได้พลัง เรียกไงเพราะว่าที่โลกได้พลังของเต่าวิญญาณก็เพราะว่า ออสมอบให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะก็เลยคิดว่าออสก็น่าจะแบบมีความรู้สึกหรือแบบมีตัวตนอยู่ใน โลกอันนั้นก็ได้ผมคิดอย่างนั้นนะ เลยเหมือนออกเลยแบบเหมือนไปเข้าไปช่วยนะผมมีแล้วแบบว่า เอ้ยนี่คุณคิดจะทำร้ายพวกพ้องอะไรอย่างนี้เลยเลยเนาะ โหเรียกเป็นออสเรียกสติให้นาฟูมิรอบนี้นะ พอมาเห็นก็เห็นราฟกับ ฟิโล พยายามดึงสติในการ เรียกอย่างเงี้ยนะหรือกอดแขนอะไรก็แล้วแต่ สามรอบซีซั่นเนี้ยที่ผมขนลุกพอออสกับนาฟูมิคือสองคนนี้แบบแม่ง combo ด้วยกันตลอดเลย <laughs> สุดกว่าซีซั่นนี้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็อ๋อฉากจบเมื่อกี้ผมรู้สึกเศร้าๆนิดนึงนะคือแบบว่าที่คิซุนะบอกว่าเอ้ยอีก1 เดือนกว่าก่อนนาฟูมิเขาจะกลับใช่ไหม ก็ มาฉลองกันมาตกปลาใช้ชีวิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ไม่ได้ทำ <laughs> คือแบบเหมือนภารกิจที่แบบว่ามาเอา เขาเรียกว่าไงมาแบบเอาวิญญาณคืนอ่ะมันสำเร็จแล้วไงโลกก็เลยแบบว่าให้กลับได้แล้วอย่างเงี้ย นั่นแหละเลยแบบถูกเรียกกลับไปเลยแบบคิซุนะก็ร้องไห้เนาะ เข้าใจนะแบบอยากขอบคุณอยากอะไรหลายๆอย่างแหละ มันเลยมีความรู้สึกนั้นออกมา โอเคเข้ามานี่เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย